มหันตภัย Poseidon น้ำนะครับ ตัวนี้ลองทำเป็นแบบแท้งสุดๆนะครับ แล้วก็เอามาเล่นทำเป็นตำแหน่งตัว CC และติด slow เนี่ยได้ผลที่ดีค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoners Cast นะครับ ก็วิดีโอนี้ผมลองปั้น Poseidon เป็นแบบใหม่เป็นแบบแท้งมากๆ แล้วก็เป็น CC ด้วยนะครับปรากฏว่าพอเอาไปลองเล่นดูเฮ้ยมันใช้งานได้ค่อนข้างดี พอได้ผลเลยทีเดียวนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แต่ว่าจริงๆก็เดี๋ยวเรามาเล่าพื้นภูมิหลังของ Poseidon ให้ฟังกันละกัน จริงๆ Poseidon น้ำเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ได้ดีมากๆ แล้วก็ใช้ได้ในหลากหลายคอนเทนต์ด้วยนะ แต่ใน World Arena ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ลองสร้างเป็น build อื่นขึ้นมาดูนะครับ ก็จริงๆมันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าใช้ใน Arena ได้ค่อนข้างดีเนาะเจ้าตัว Poseidon เนี่ยนะครับก็เล่นเป็น Attack เล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะใน Siege War ในอะไรพวกนี้ผมก็ยังใช้นะครับใน World Arena ในตัว Arena เองอย่างเงี้ยทำเป็นสาย Attack ให้ออกหลังตัวลบอย่างงี้ใช่ไหมมันก็แบบสามารถลด Attack Bar ศัตรูทำอะไรได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรทีเดียวนะครับนะก็จริงๆก็เคยใช้อยู่ในระยะเวลาหนึ่งทีมประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูกันนะก็เป็น stat แบบ PVE เอาไว้ใช้ ทำให้ทีมศัตรูเนี่ย แบบต้องย้อนหลังไปแล้วเราก็สามารถวนแล้วก็ทำ damage ได้หลายๆรอบอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่ได้ตัวนี้ก็ยินดีด้วยนะ เล่นในหอก็ดีนะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากทีเดียวนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็มี silence ตัดจังหวะศัตรูได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะก็อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ลองดู build ของ PVE มาก่อนนะครับแล้วก็ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ของ World Arena นะก็ขอกำลังใจเพื่อนๆคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe นะครับแล้วก็เรามีสินค้าจากทาง Shopee เป็นสินค้า Summoners War น่ารักน่ารักด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดใส่ตะกร้ากันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการสนับสนุนช่อง 2 Noob ทางหนึ่งด้วย <laughs> นะครับผมได้คอมมิชชั่นนะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูบิวที่ทำใน PVE ของ Poseidon ธาตุน้ำกันนะครับเนี่ยผมก็ทำเป็น Swift เลยอะไรแบบนี้คือแบบว่าให้ออกหลังโพล่าหรือว่าตัวลบนะครับ แล้วก็พอได้ออกเสร็จแล้วเนี่ยก็มี accuracy ในระดับหนึ่งที่แบบสามารถที่จะทั้งทำ damage แล้วก็ลด attack bar ฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับ แต่สำคัญคือต้องได้ออกหลังตัวลบนะครับเอาล่ะมาเดี๋ยวเราลองมาดูใน World Arena กันบ้าง อันนี้ทำเป็นแบบ Bruiser Build เลยนะ คือกล้ามเนื้อแน่น ๆ เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ที่ทำออกมาแบบนี้เนี่ยมีเหตุผลด้วยนะ ก็คือบอกว่าเอามากันไอ้เจ้าพวกซอนย่าแทงใช่ไหมแรงๆนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำขึ้นมาให้มันแน่น ๆ แบบนี้เพื่อที่จะเป็นการล่อศัตรูในเชิงจิตวิทยาด้วย เพราะว่าคนส่วนมากจะคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่นิ่มๆ และตายไวๆนั่นเองนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาลองมาดูที่ตัว skill ก่อนกันละกันเนาะเพื่อนก็อาจจะรู้จักตัวนี้กันดีแล้ว Leader Skill เป็น Attack 33%นะครับ ใช้งานได้ดี Maelstrom นะครับผมพายุ พระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์ Poseidon น้ำผู้พิชิตนะ อันนี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ ข้อดีของท่านี้คือจะไม่มีวัน ติดตีฉลับเด็ดขาดไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ติดฉลับแน่นอนนะครับ ซึ่งการที่ไม่ติดฉลับแน่นอนเนี่ยก็คือจะทำให้เอฟเฟกของการลด attack bar เนี่ยนะครับ activation คือติดแน่นอน แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดทั้ง slow และลด attack bar ด้วย แต่ทั้งนี้ต้องคำนวณ res ด้วยนะครับresistance นั่นเอง cooldown ท่านี้อยู่ที่4 turn นะค่อนข้างนาน แต่ว่าจะมีท่านี้ที่เป็นตัวที่เอาไว้ขัดแข้งขัดขาศัตรูต่อได้ด้วยนั่นก็คือคลื่นกวาดนั่นเองหรือ sweeping wave นะครับท่านี้ก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับทำให้ติด silence 2 turn นะครับผมแล้วก็ศัตรูที่ติด silence ก็ใช้ skill ไม่ได้นะครับท่านี้ cooldown อยู่ที่4 turn นะตัวนี้ skill จะเป็นแบบ 4 4 1 นะครับก็เป็นตัวที่จะต้อง ใช้ cooldown ในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ก็กะประมาณ turn แล้วก็ตัวที่ใช้ในทีมดีๆนะครับ power surge นะครับก็โจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามี debuff อยู่บนหัว 2 อัน สามารถส่งศัตรูส่ง debuff กลับไปได้ 1 หรือ 2 อัน ส่งกลับไปได้เลย แต่ถ้าไม่มี debuff บนหัว damage ท่านี้จะเพิ่มขึ้น 15%นะครับ ก็เป็นท่าหนึ่งที่เอาไว้แก้เหมือนกับล้างตัวเองอะไรนะครับทำให้ติด stun นะครับตัวนี้มีข้อดีนั่นก็คือพอ activate เสร็จแล้วจะพอ awaken เสร็จแล้วจะได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 25%นะครับมีประโยชน์มากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าเป็นบิวกล้ามเนื้อนะครับ Bruiser Build แบบนี้ ก็ในวิดีโอที่แล้วก็จะมีการเอามาให้ดูกับการใช้กับแฮกเกอร์นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมที่แบบเราลองเอามาเล่นกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เป็น Bruiser Build นะครับผม ของเจ้าตัว Poseidon ธาตุน้ำนั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมเอ็ดน่าจะ shatter มาปุ๊บปุ๊บเสร็จใช่ไหมนี่ครับโดนปั่นเห็นไหมแข็งๆเลยนะโดนเอ็ดหน้าปั่น1 2 3 4เห็นไหมฮะ HP ยังลดไม่ถึงครึ่งเลยนะครับอันนี้คือแบบว่าเป็นแบบแน่นๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัว Artifact นะผมใช้เป็นการลมด้วยนะผมใช้เป็นการลมด้วยนะครับเนี่ยจังหวะสวนกลับเห็นไหมฮะศัตรูติด slow หมดเลยนะครับไม่ตายด้วย <laughs> ยังคงเหนียวแล้วก็เนี่ยเอาแฮกเกอร์ไฟนะ เปิดเกาะแตกทำปล่อยไวรัสใส่ศัตรูนะครับชื่อท่าชื่อปล่อยไวรัสจริงๆนะครับเนี่ยโอลิเวอร์ลด attack bar นะครับเนี่ยปล่อย silence นะจะตัดจังหวะไปเรื่อยเห็นไหม <laughs> แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ ท่าของมันเนี่ยมีการโจมตีแรงตาม attack กับ speed ด้วย ซึ่งแบบเฮ้ยมันโอเคเลยนะทำ damage ได้ดีมากในระดับหนึ่งเลยสำหรับเจ้าตัว Poseidon ธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้แบบ มาแบบใช้งานได้อะแบบเล่นได้เลยอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างดีอยู่นะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะนี่อีกเกมหนึ่งนะครับ อันนี้แบบว่ามาประหลาดหน่อยนึงนะครับ นี่ลูกเต๋าแสงมาเล่นแต่เขาด้วย ก็อยากจะเล่นเจ้าตัว Trix นี่แหละนะครับ หรือว่า เจ้าตัว ไซบอร์กเจ้าตัวแฮกเกอร์ธาตุไฟนั่นเองนะครับ เนี่ยปุ๊บแฮกหนึ่งที ยิงไปปึ้ง slow ปึ้งนะครับเรา attack bar ศัตรูนะ sweeping wave เห็นไหมฮะพอศัตรูแบบว่าติด slow กับ sweeping wave แล้วเนี่ยแบบลำบากเลยนะครับ เนี่ยเอาลูกเต๋ามารี skill ต่อนะครับสแกนยิงเข้าไป power surge นะครับแต่ตอนนี้จะ cooldown ค่อนข้างนานเห็นไหม Poseidon จะเป็นตัวที่ skill cooldown ค่อนข้างนาน ก็คือเจ้าตัวที่เป็นบิวกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะต้องแบบรอสักระยะหนึ่งกว่าเพื่อนๆจะได้กลับมาสู้ต่อนะครับ นี่ครับผมก็เอาลูกเต๋าแสงโยนปิ้วๆเข้าไปนะฮะแล้วก็นี่ไวรัสต่อเลยปึ้งเข้าไปนะครับ นี่ฮะก็ เป็นการใช้นี่ Maelstrom ทำเป็น EX ก็จะทำให้วน turn ได้เร็วขึ้นไปด้วยนะครับ ซีตัวนี้ก็เหมาะกับการเล่นกับตัวลบด้วยนะครับตัวการเล่นกับตัวลบที่อยู่ควบในทีม ก็ไม่ว่าจะเป็นจูโน่อันนี้แบบผมใช้เวโรนิก้าเนาะแต่จริงๆผมก็อยากจะเอาแฮกเกอร์ ธาตุไฟมาเล่นด้วยนี่แหละก็สนุกดีนะครับ เนี่ยปุ๊บโอเค defend นะครับ บีสมังธาตุน้ำก็คือเหมือนกับว่าเป็นตัวที่แบบลบเป้าเดียวก็ใช้ได้นะบีสมังธาตุน้ำจองนำอะไรแบบนี้นะครับ ก็แบบตัวที่แบบโดเคบิมืดอะไรแบบเนี้ยลบออกเป็น buff เดียวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยปุ๊บSweeping Wave เป็นการ silence นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จอันนี้เดี๋ยวจะให้ดู rune อีกทีหนึ่งนะครับว่าใน rune เนี่ยกับ artifact เนี่ยเป็นแบบไหนนะ เห็นไหมฮะอันนี้แบบศัตรูนี่แบบว่าติดแบบติด EX ยิงเจาะปึ้งปังปึ้งปังแบบโอ้โหสะใจไวโจเลยนะครับ อันนี้เราก็แบบพยายาม <laughs> อดทนเข้าไว้ Poseidon นายทำได้นะ slow ลิงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆต่อยตุ๊บตับตุ๊บตับเข้าไปนะครับ ได้ EX มานี่แน่สำเร็จนะฮะ เห็นไหมยิงธรรมดายัง1,700อะไรอย่างเงี้ยเลยก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่เกมนี้ก็มีเสียวๆหน่อยแหละ ตอนท้ายแบบปั่นม้ามืดนะครับ มันจะรอดไปเนี่ย ตายละ ค่อยเป็นค่อยไปนะเลสเปียปิ้วปิ้วนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆต่อยตุ๊บตับตุ๊บตับเข้าไปนะครับMaelstrom นะครับ ค่อยๆไป slow เข้าไป พอ slow ลด attack bar อย่างเงี้ยฝั่งศัตรูนี้แบบลำบากเลยนะ เหมือน กับว่าโดนช่วงชิงจังหวะไปนะครับเนี่ยก็ตอนนี้ก็ใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ไหนซี่มีอะไรอีกนะ อันนี้ไปแล้วเนาะ เห็นไหมมีการแบบทดลองใช้แรงไหลปลื้ดๆเลย <laughs> นะครับก็อันนี้ก็ประกอบกันออกมานะมาเดี๋ยวเราดู rune กันอีกสักนิดนึงสำหรับ build นี้ก็แล้วกันนะครับ เนี่ย rune นะครับก็เป็น EX นะครับเนี่ย HP HP ใช่ไหม HP 3 ช่องเลยนะ <laughs> HP 3 ช่องเลยมี accuracy 65 ใช่ไหมครับ แต่ทางขวาเนี่ย artifact 2 ข้างเนี่ยเห็นไหมผมใส่ HP หมดเลย แล้วก็เพิ่ม accuracy นะครับผมใน skill 3 ให้มันแบบให้มันได้เยอะ skill 2 ก็จำเป็นนะครับ เนี่ยแล้วก็เห็นไหมลด damage จากการโดนโจมตีด้วยธาตุลม 22%อันนี้คือแบบว่าโดนซอนยาแทงก็น่าจะรอดกลับมาได้นะครับ ก็อันนี้ลองทำเป็นตัวอย่าง 1 อันก็แล้วกันนะ ลองมาเล่นแบบแนวใหม่ๆบ้างนะครับ ลองเล่นเป็นตัวแบบเอ้ยอาจจะช้าแต่ว่าแท้งมากระดับหนึ่งเล่น CC ได้นะครับ ขอให้ได้ออกแล้วฝั่งศัตรูเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไม่มีปีกเนี่ยโอ้โห slow กับลด attack bar เนี่ยคือเกมวุ่นวายมากทีเดียวเชียวนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับ Poseidon ใน build นี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกมากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน